สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้มาแบบว่าสีสันดูซัมเมอร์ไหม <laughs> วันนี้นะคะมาพบกันในคลิปที่มีชื่อว่า Items of the Month นะคะ ก็คือการรวบรวมนะคะ รีวิวนะคะ ไอเทมที่เป็นทั้งสกินแคร์ Makeup นะคะ แฮร์แคร์ แล้วก็บอดี้แคร์นะคะ ที่มัดใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าประทับใจชื่นชอบมาตลอดทั้งเดือน แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น ไอเทม ของเดือนเมษายนนะคะ ปี 2556 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าร้อนนี้มีอะไรที่มัดชอบบ้างนะคะ เริ่มจากสกินแคร์ก่อนเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความร้อนนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยมีความกังวลหลายๆอย่าง ซึ่ง มีทั้งเรื่องของ Makeup ก็ละลายนะคะ มีเรื่องเหงื่อก็ออกเยอะ หน้าก็มันนะคะ ผิวก็แบบ ขาดน้ำ ผิวขาดน้ำเป็นยังไง ผิวขาดน้ำก็คือลักษณะที่เรียกว่าข้างในเนี่ยจริงๆแล้วมันแห้ง แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันผลิตน้ำมันออกมานะคะ เราก็เลยคิดว่าอ้าวผิวเรามันมันนี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในมันยังมีการแบบว่าขาดความชุ่มชื้นแล้วก็แห้งกร้านอยู่นะคะ น้ำมันที่ออกมาเนี่ยเป็นแค่แบบเคลือบอยู่ข้างนอก ซึ่งแบบมันไม่ดีเลยนะคะ มันจะเป็นแบบมันเคยเป็นนะ ผิวที่แบบว่าช่วงหนึ่งวันนี้มันเยิ้มเยิ้มเยิ้มมากๆเลย แต่อีกวันหนึ่งกลายเป็นอ้าวผิวเราแห้งลอกเลยนะคะ อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่า พออากาศแล้วก็หลายๆอย่างมารวมกันทำให้เหมือนกับว่าผิวเนี่ยมันปรับสมดุลไม่ได้นะคะ ขาดความสมดุลนั่นเอง ทีนี้สกินแคร์ตัวหนึ่งที่มาอยากจะแนะนำในช่วงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Shiseido Aqualabel นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Special Gel Cream นะคะ มันจะนี่แพ็กเกจเก๋มากดูนะ <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะ เก๋มากๆเลยอะเหมือนแบบ เปิดออกมาน่าจะมีกระจก โอ๊ยไม่ต้องมี <laughs> ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อครีมกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะของเจลครีมอะค่ะ ก็คือ จะมีลักษณะแบบว่าอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เป็นกึ่งเจลกึ่งครีมดูนะนี่เห็นไหม มันจะหนึบหนึบยุนยุนนะคะ ซึ่ง มันเลิศมากอะมัดว่ามันแบบเนี่ยเห็นไหม เก๋นะ คือแบบว่าตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็น Special Gel Cream เพราะว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ในการใช้นะคะ มันใช้ได้2อย่างก็คือใช้เป็น Moisturizer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืน แล้วก็สามารถจะใช้เป็น Sleeping Mask ได้ด้วยนะคะ Sleeping Mask ก็คือ mask ประเภทที่ ทาตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนนอนไปเลยนะคะ แล้วก็มาล้างออกในตอนเช้า มันก็จะช่วยให้ผิวเราดู สดชื่นนะคะ แล้วก็ดูมีน้ำมีนวลเรียกว่าได้เติมความชุ่มชื้นกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำนะ ให้ไปลองใช้ดูคนหน้ามันก็น่าจะใช้ได้ดี แล้วก็คนหน้าแห้งก็น่าจะโอเคอยู่เหมือนกัน มันเป็นผิวผสมนะ มันแค่ช่วงทีโซน ซึ่งแบบ ช่วงนี้รู้สึกว่าผิวก็ดีนะคะ ก็คือชุ่มชื้นดีแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลใช้ได้เลยทีเดียว ทั้งๆที่บอกว่าช่วงนี้สิวขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าพักผ่อนน้อยนะ ก็แบบจริงๆผิวมันก็แย่อยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยได้โอเคเลยนะคะ อันนี้จริงๆที่กล่องรู้สึกว่าเขาจะเขียนว่าคอลลาเจนเจล คอลลาเจน GL cream อะไรสักอย่างนะคะ ตัวนี้ก็ลองไปหาดูได้ที่วัตสันนะคะ มาซื้อจากวัตสันประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นร้านอื่นๆ อย่างเช่น Eve and Boy หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย น่าจะแบบ 500-600 ถูกลงมานะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกจะ 770 นะ ไปหามาใช้ดูมันเลิศมากนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะ มาเขียนคิ้วกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่รู้กันว่ามัดเป็นแบบว่าเป็นอาซิมที่ไม่มีคิ้วเลยนะคะ ต้องเขียนเอาทุกวัน เฟกเอาทุกวันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำดินสอเขียนคิ้ว ซึ่ง ไม่เคยใช้ถูกขนาดนี้และดีขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ 49 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นของ Ashley นะคะ เป็นอันนี้ซื้อตามพี่ในยูทูบเบอร์นะคะ พี่ลิก อันนี้คือ Ashley Eyebrow Pencil นะคะ มันเก๋มากตรงที่ว่าด้านเนี้ย มันเป็นดินสอถูกไหมนี่ดูสีนะ สีจะแบบว่า โอเคอยู่นะ ใช้ได้คือน้ำตาลเข้มแต่ก็ไม่ถึงกับเข้มเกินเห็นไหมเนี่ยมาปัดมาสคาร่าสีทองทับไปก็ ดูโอเคนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็อีกด้านนึงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นหัวแปรงอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถจะเอาไว้ปัดช่วงหัวคิ้วได้ทำให้สีมันดู blend แล้วก็กลมกลืนกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยซื้อมา 49 บาทแล้วใช้แล้วแบบเฮ้ยมันเกินราคามากนะคะ ก็เลยชอบเอามาบอกกันนะ ตัวนี้มาซื้อ Eve and Boy นะคะ แต่ก็ถ้าไปดูตามร้านแบบขายเครื่องสำอาง จริงๆตลาดนัดก็ยังน่าจะมีนะ อันเนี้ยจริงๆ ลองไปหาดูนะคะ ถูกและดีมากๆเลย ทีนี้มาเข้าเรื่องของสีสันที่อยู่บนหน้าวันนี้บ้างดีกว่านะคะ ช่วงนี้กำลังชอบสีส้ม ไม่รู้เป็นอะไร เป็นแบบ summer แล้วแบบอยากแต่งสีส้ม อยากผิว glow glow อยากอะไรอย่างเงี้ย อยากดูแบบสดใสนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มที่อะไรก่อน ลิปสติกก่อนเลย เห็นชัดเจนนะคะ ลิปสติกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่มาทำ Makeup Tutorial ให้กับแบรนด์ No.7 ก็จะเห็นว่าใช้ของเขาทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาให้มา แต่ว่าขอบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่แบบมาบอกว่าชอบเพราะว่าเขาให้มานะ อันนี้พูดเอง โอเคไหม มันชอบจริงๆ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นลิปสติกที่มีรุ่นที่มีชื่อว่า moisture drench lipstick นะคะ moisture drench ก็คือเหมือนกับช่วยเติม moisture เติมความชุ่มชื้นนะคะ ก็อันนี้ที่ทาอยู่ก่อนนะ สีนี้มันเลิศมาก มันเป็นสีส้มที่แบบเลิศอะค่ะดูดิ คือจะเป็นมี sheen แบบว่าเป็น shine นิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อ matte แต่ว่าทาแล้วสวยมาก ทาแล้วแบบปากดูเต็มแล้วก็อะไรอะแล้วดูไม่แห้งไม่ลอกไม่ตกร่องเลยนะคะ อันนี้คือสี Sienna นะคะ ไม่แน่ใจจะชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็อันนี้คือสี Water Lily นะคะ เป็นสีชมพูที่เขาให้มาเหมือนกัน ตัวนี้ก็เลิศค่ะ ตัวนี้สามารถจะทาได้ทุกสีผิวแล้วก็ ทุกโอกาสเลย มาคิดว่ามันเป็นสีชมพูสุภาพนะคะ ที่ดูดีมากๆนะคะ ดูผู้ดีอ่ะดูดี <laughs> นะคะ รุ่นนี้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าเขาจะ ชุ่มชื้นมากมากมากที่สุดเลย ไม่เคยแบบเจอลิปที่แบบสีชัดขนาดนี้ แล้วก็ชุ่มชื้นขนาดนี้นะ คืออย่างถ้าเทียบกับ MAC นะ เทียบกับเนื้อ Amplify มันว่าสูสี แต่ว่าอันนี้มันถูกกว่านะคะ อันนี้มันประมาณ 500 น่าจะ 500 หรือ 500 กว่าอะไรเงี้ย ก็ไปหาดูได้ เป็นเนื้อลิปที่แบบเลิศจริงๆ แนะนำมากๆ ขอให้แบบปากแห้งต้องมีเลยอะอันนี้คือ moisture drench นะคะ ไปดูได้ที่ร้าน Boots นะ ห้ามไปวัตสันไม่มีนะ อันนี้คือ number 7 นะคะ ต่อไป สีสันอีกแล้ว number 7 อีกแล้วด้วย ขอบอกว่าไม่ได้อวยนะ แต่ว่าชอบจริงๆ อันนี้คือ blush นะคะที่ปัดอยู่นี่เลย สีชื่อว่า Melba นะคะ ชื่อว่านี่ blush palette นะคะ สี Melba ดูกันนี่นะคะ อันนี้ปัดแล้วนะคะ มันจะให้สีแบบดูนวลๆนะคะ ดูแบบ เรียกว่าอะไรอะดู glow glow ดูแบบว่าดูดีอะคือถ้ามองอย่างเงี้ยนะคะ นี่ข้างบนเป็นกระจกด้วยนะคะ แล้วก็มีแปรงเล็กๆ ถ้ามองอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันมี glitter อยู่นะ แอบวิ้งเฮ้ยทำไมมันวิ้งเหลือเกินอะไรเงี้ย ทีแรกมันก็กลัวว่าปัดแล้วน่าจะมัน แต่ว่าปรากฏว่า สักพักหนึ่ง glitter มันก็ร่วงหายไปเองนะคะ แล้วมันก็จะดูดี มันจะดูเหลือแค่ความ glow ความใสนะคะ เวลาปัดก็ไปดูได้ใน how to ที่มาทำไว้นะ ว่ามีเทคนิคการปัดยังไงนะคะ นี่เลิศมากๆ แล้วมีสีทองเป็นไฮไลท์มาให้ด้วยนะคะ เลิศนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครตามหาลิปสีไม่ใช่ หา palette ปัดแก้มสีส้มนะคะ ไปลองดูได้ number 7 นะคะ สี Melba นะคะ ต่อไป ตัวสุดท้ายสำหรับเดือนนี้แล้วนะคะ เป็นเรื่องของ hair care ค่ะ คืออย่างที่หลายคนรู้นะคะ ในถ้าตาม Instagram ตาม Facebook อะไรก็จะเห็นว่า มัดไปตัดผมนะคะ ให้ยายตัดให้นะ ตัดผมมานะคะ จริงๆผมมันเนี่ยมันยาวถึงเอวแล้ว แต่มันก็ตัดออกไปเยอะมากๆเลยประมาณน่าจะ2-3 นิ้วอ่ะ ก็จะเหลืออยู่แบบนี้นะคะ นี่หลายคนนะทักว่าทำไมผมดูเงาใช่ไหมบ่นว่าตัวเองผมเสียแต่ว่าผมดูแบบ ดูมีประกายดูเงานะ ก็ขอบอกว่าจริงๆแสงไฟเนี้ยมันก็ช่วยอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยมาตลอดเลยตลอดประมาณแบบช่วงใหญ่ๆมาเนี้ยก็คือตัวนี้ค่ะ Dove นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าNourishing Oil Care นะคะ เป็น Nutri Oil Serum นั่นเอง คือมันเป็น oil เลยแต่ว่านี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะ เป็น oil เลยแต่มันจะใสๆแบบนี้ นี่เห็นไหม เป็นเนื้อแบบใสๆนะคะ แล้วพอเราใช้ทาลงบนผมนะคะ มันก็จะแบบเคลือบดูดีอะดูแบบโอเค แล้วผมจะลื่นจะนิ่มจะหอมจะแบบ ดูโอเคมากๆปลายผมที่มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก่อนหน้านี้ที่มาตัดผมเพราะว่ามัดเคยไปทำ dip dye hair เอาไว้ก็คือแบบกัดสีผมอย่างหนักหน่วงมากตรงช่วงปลายผม ปรากฏว่าผมเสียนะคะ แล้วก็เป็นไม้กวาดพังไปเลยนะคะ ก็เลยต้องตัดออก แต่ถึงตัดแล้วเนี่ย คือตอนนั้นกัดตั้งแต่ประมาณกลางๆนะ แล้วก็ไปหนักตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็เลยมีความแห้งอยู่นะคะ หวีก็หวีไม่ออกหลุดมาเป็นกระจุกเลยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าหวีผมง่ายขึ้น แล้วก็ผมดูสุขภาพดีขึ้นมากๆมากๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลย ถึงจะเป็น oil นะ คือแบบ anti อะตอนแรกแบบเฮ้ยมันเป็น oil อะไรเงี้ย แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ เลิศมาก รักเลยนะคะ ตัวนี้ Dove นะคะ โอเคสำหรับเดือนนี้นะคะ Items of the Month ของเดือนเมษายนก็หมดไปเพียงเท่านี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยทั้งสกินแคร์แฮร์แคร์ Makeup นะคะ ก็ ไปเลือกดูเลือกลองเลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อะไรอะความต้องการความชื่นชอบ เป็นเรื่องแบบ personal เป็นเรื่องแบบส่วนบุคคลมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวของมัดหรือของใครก็ตามบนโลกใบนี้นะคะ อย่าเชื่อเขา100%จนกว่าเราจะได้ทดลองด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไปให้แบบใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะ เราก็แบบไม่อยากให้ทุกคนแบบเชื่อเราจนหมดใจจนแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าเนี่ยเป็นความคิดเห็นจากเราเป็นเสียงหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กด love กดแชร์ได้เต็มที่นะคะ วันนี้ก็มา Anonymuch ขอลาไปก่อนนะคะ ติดตามพูดคุยอะไรด้วยกันต่างๆ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ว่าจะติดตามได้ทางไหนบ้าง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ